ตีนไก่แกะเอง สวัสดีจ้า มาพ้อกับตุ๊กคือเก่าค่ะทุกคนค่ะ ในช่องแซ่บแฮง Channel มาค่ะ มื้อนี้ตุ๊กได้ขนมจีนแกงเขียวหวานตีนไก่ค่ะพี่น้องค่ะ ใส่เลือดมานำค่ะ ใส่เลือด ใส่บักเขือ แกล้มกับสะตอดองของครัวไทยๆ ค่ะพี่น้องคะ มีผักดองมาแกล้มนำ ตัดเลี่ยน แล้วก็สะตอดอง เฮ็ดเองค่ะทุกคน ตีนไก่ก็แบบแกะเอง บ่อยากแบบว่าหูดกระดูกนะพี่น้อง อยากกินแบบนี้เนาะ มาค่ะทุกคนค่ะ แซ่บๆ กับตุ๊กเด้อ คนก่อนค่ะ อู้ เอเหล่คือเก่า เป็นตาแซ่บบ่คะทุกคน มาค่ะ ขนมจีนแกงเขียวหวาน มือดีกว่าค่ะ ตีนไก่แกะเอง หนมเส้นนำกันนะคะพี่น้องคะ มื้อนี้คืออยากกินน้ำยาแกงเขียวหวาน ตุ๊กก็เลยเฮ็ดเองค่ะ ใส่ลูกโดดมา รู้สึกเห็นเอียงเกาะในหางตา ตีนไก่ แบบเฮ็ดแกะเองกินง่ายค่ะพี่น้องคะ แกมสตอดองกับบ่เลี่ยนค่ะ เพราะสตอดองมีความเปรี้ยวเค็ม แซ่บ ตักมาแบบเวอร์วัง เวอร์เกิน ผักกาดดองตัดเลี่ยน เครื่องก็ใส่หลาย เส้นก็ใส่หลาย ตีนไก่อีก 10 ตีนพี่น้อง ตอนเส้นหลายๆ มันใส่ส้อมยากพี่น้อง เต็มปากเกินไป เอาละค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้ตุ๊กก็อิ่มแล้วค่ะ จัดมาแบบหลายๆ จุกๆ เลยค่ะ เส้นก็ใส่หลาย ตีนไก่ก็มาอีก 10 ตีน ไผสิกินเบิดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เอาแค่พออิ่มพอค่ะ แล้วเดี๋ยวสิเก็บไว้กินต่อในมื้อถัดไปค่ะพี่น้องค่ะ เอาละค่ะ ถ้าไผมักเมนูนี้ มักคลิปนี้ ตุ๊กฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้ตุ๊กนำนะคะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ